สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสท์คาร์ ออโต้นะฮะรถหรู รถมือสอง สภาพดีสภาพพร้อมใช้ครับ ก็แบบนี้แหละพี่ตามสภาพของเบสคาร์เพราะเรามีทีมชง ทีมช่างคอยดูแลทุกอย่างครับ รวมไปถึงเรื่องธนาคารเนี่ยฮะไม่ว่าพี่อยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะครับ ผมบอกเลยออกรถกับเบสคาร์ออโต้ได้หมดครับผม รถดีๆ สภาพดีเอาไปใช้ยาวๆฮะเหมือนคันนี้ก็พุ่งตรงนะพี่นะ ป้ายแดง1.9 ล้าน 2 ล้านเบสคาร์ขายไม่ถึงครึ่งล้านครับพี่บอกเลยฮะ อ้อขออีกเรื่องนึงฮะไอเรื่องที่บอกต่ออะพี่บอกต่อแล้วเราแจกตังค์อะพี่ ไม่ว่าคุณพี่อยู่ตรงไหนได้หมดนะพี่นะ เพื่อนพี่จะซื้อไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยนะพี่ ซื้อทำเรื่องจองมา พอจองจบรับรถพี่ส่งเลขบัญชี ส่งบัตรประชาชนพี่เอาแบบถูกต้องนะพี่ถ่ายรูปมาแบบถูกต้องนะพี่นะ เราอยากแจกครับพี่พูดตรงๆเลย เราอยากแจกครับ ท่านผู้บริหารฝากมา ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เข้ามาดูแลเข้ามาดูรถไม่ขอโทษครับ เข้ามาดูรถเข้ามาให้โอกาสเรานี่นะครับพี่ว่าดีเหมือนที่กล้วยพูดหรือเปล่า ขอโอกาสนะครับ วันนี้กล้วยเบสคาโตไปก่อนครับ สวัสดีครับ